นี่ สวัสดีครับ วันนี้ผมคิดยังกิจเรื่องครับ วันนี้อยู่กับช่วงวินแว่นดำนะครับ เดี๋ยววันนี้ LINE Rangers จะมีคอนเทนต์วาดรูปกันนะครับ ซึ่งผมก็จะแข่งด้วย แต่ยังมันจะไม่ได้ส่งนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาให้ดูนะครับว่า ตัวผมเป็นอะไร ไปชมนะครับ ไปเอากันนะครับ นี่ครับมีละครับมีละเดี๋ยววันนึงนะครับ มีละนะครับนี่ครับ มันคือมีละนะครับ มีละผมเปลี่ยนชื่อเรื่องตรงนี้แล้วนะครับมีละ ตามสาระของกลุ่มผมก็คือ มีละ เด็กหญิงที่ตามหาแม่ของแม่ปลาหมึกนะครับ ที่หายสาบสูญไปเมื่อ10 ปีก่อน โอเคครับ แล้วเจ้าตัวนี้นะครับก็ชื่อมีลานะครับ ไอเดียของผมจะไม่ ให้แล้วนะเพราะว่า เดี๋ยวกลายเป็นโดนมิจฉาชีพ แย่งนะครับ เอาไปแฮ็กข้อมูลนะครับ เพราะผมโดนแฮ็กนี่โทษใครก็ไม่รู้ โทษตื้นนั่นแหละ ก็โทษตัวเองไงที่ให้ ไอดี และสวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะผมกับปิ่นแว่นดำ ดาบนี่ เอาลืม ชีเดซิกกินพอย วินนี่พอยวินนี่พอย จึง วันเด็ด สุดท้าย ก็ขอลาไปก่อนนะพบกับติดตามรายละเอียดของอื่นๆที่มันจะฮากว่านี้นะครับก็กับวินแว่นดำนะครับสวัสดีครับ โอ้ยโอ้ย